ขอแสดงความยินดีกับไผ่หลิวนะครับรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2023 นะครับผมที่ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดค้นหาไอดอลระดับเอเชียในรายการ CHUANG 2024 ปีนี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวนี้ต่อจะเล่าให้ฟังครับ ล่าสุดนะครับผมสาวไทยของเรานะครับอย่างไผ่หลิวนะครับจากบ้าน Miss Grand Thailand นะครับผมก็ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน member ในการแข่งขันในรายการค้นหาไอดอลระดับเอเชียนะครับอย่างรายการ CHUANG 2024 นะครับซึ่งเป็นรายการที่บอกได้เลยนะครับผมว่าดังเปรี้ยงปร้างมากๆในระดับเอเชียนะครับทุกคนโดยบางซีซั่นเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายบางซีซั่นก็จะเป็นผู้หญิงนะครับโดยในปีนี้นะครับผม CHUANG นะครับก็จะเป็นซีซั่นของผู้หญิงนะครับโดยใช้ชื่อว่า CHUANG Asia 2024 นะครับผมโดยมีประเทศไทยครับเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมซึ่งรายการนี้ต้องบอกเลยว่ายากมากๆนะครับผมที่จะเข้าไปได้ เพราะว่าทุกคนจากเอเชียเนี่ยจะต้องมาแข่งขันกันคือเก่งมากๆ ทั้งร้องทั้งแรปทั้งเต้นทั้ง visual ต่างๆนะครับค้นหาศิลปินไอดอลเลย เชิงแบบเป็นรายการ Survival มีการคัดออกมีการแข่งขันอะไรอย่างนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งยากมากที่จะผ่านเข้ารอบไปได้ ซึ่งคนไทยของเรานะครับผมเข้ารอบได้แค่ปีละแบบคนไม่เกิน 2 คน โดยคนไทยของเรานะครับที่ประสบความสำเร็จในรายการนี้นะครับนั่นก็คือซันนี่นะครับมีมี่เนเน่นายแล้วก็แพทริกนะครับผมที่ชนะในรายการนี้นะครับผมโดยตอนนี้ก็คือเป็นศิลปินชื่อดังอยู่ที่แบบประเทศจีนแล้วนะครับผมแบบเป็น global ไปแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าในปีนี้เรามีไผ่หลิวนะครับผมที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขันในรายการนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนอื่นๆอีกหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของวงการนางงามนะครับผมที่บอกเลยว่าบอสณวัฒน์นะครับผมก็ทำให้นางงามสามารถที่จะเป็นไอดอลได้ในระดับเอเชียครับยังไงก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับไผ่หลิวด้วยนะครับบอกเลยว่าเธอจะต้องทำได้ดีอย่างแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ไผ่หลิวกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเต๋าด้วยนะครับเต๋าจะมาอัปเดตทุกสถานการณ์เกี่ยวกับ entertainment เลย